ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเขารู้ไหมว่าเราส่องเออเขารู้ไหมว่าคุณส่องเขาอยู่คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่สองเหรียญเอ้ย รู้อ่ะรู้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 ครับรู้อ่า สี่เหรียญแต่เหมือนทำเป็นไม่รู้อ่ามีมีลูกเล่น แปดถ้วยต้องดูกันอีกยาวๆเลยคนนี้ หกดาบดูกันอีกยาวๆจริงด้วยห้าดาบ ระวังคุณจะเบื่อเขาซะก่อนเออมาขยายความกันคุณกองที่หนึ่งหน้าไพ่กองนี้พลังงานรวมไพ่กองนี้กับคำถามที่ว่าเขารู้ไหมว่าคุณส่อง เขารู้ไหมว่าคุณส่องเขาบอกเลยว่ารู้เออรู้ รู้แต่ทำเป็นไม่รู้ ไม่งงนะ รู้แต่ทำเป็นไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้เออส่องก็ส่องไปดิเออ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจคุณแต่เขามีเรื่องต้องทำเยอะแยะเออเขาไม่ได้มีเวลาให้ความสัมพันธ์มากมายนักไม่ต้องน้อยใจอย่าเพิ่งซีเรียส ยังต้องดูกันอีกยาวๆกับคนนี้คุณยังต้องส่องเขาอีกยาวๆเออและดีไม่ดีคุณน่ะจะเบื่อเขาซะก่อนเออ ส่องไปก็ชีวิตก็เหมือนเดิมทำกิจกรรมกิจวัตรซ้ำๆเหมือนกันทุกวัน ไปกินที่เดิมทำงานเหมือนเดิมเพื่อนกลุ่มเดิมๆกิจกรรมออกกำลังกายอะไรเหมือนเดิมชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่างอะไรแบบนี้อาจจะทำให้คุณเบื่อได้ส่องไปก็เจอแต่เรื่องเดิมๆอะไรประมาณนี้แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งผมอยากจะให้ข้อคิดไว้ถ้าเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้นะถ้าส่องแล้วเจอแต่เรื่องเดิมๆนั่นแปลว่าเขาเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างเสถียรอ่า แล้วก็ทำอะไรเขาเรียกว่ามีความมั่นคงในจิตใจสูง มีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตสูงไม่โลเลหล่อแหละวอกแวกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ถือเป็นข้อดีได้เออแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ใช้ชีวิตหลากหลายจะไม่ดีอ่ะเพราะบางคนก็กิจกรรมเยอะอันนั้นก็ว่ากันไปอีกกรณีหนึ่งแต่กรณีนี้ดูเขาจะมีเรื่องต้องทำเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกเพียงแต่ว่ากิจกรรมของเขาอาจจะดูซ้ำๆอ่าซ้ำซากไปสักหน่อย คุณส่องเขากี่รอบก็เจอแต่เรื่องเดิมๆคล้ายๆเดิมเออ โดยมากจะเป็นเรื่องเขาเรียกอะไรอ่ะการพัฒนาตัวเองการงานดูแลครอบครัวบางท่านอาจจะมีหมาแมวสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นก็ได้อะไรก็แล้วแต่หรือภาระดูพ่อแม่ต้องดูแลพ่อแม่ดูแลญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งคนที่ขออนุญาตนะใช้คำว่าบ้างานเข้าเส้นเลือดแบบว่า ส่องไปก็เจอแต่ทำงานทำงานทำงานลงผลงานโชว์ผลงานโพสต์ผลงานทำแต่งาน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 อะไรแบบเนี้ยเออไม่เที่ยวบ้างเลยเหรออะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ คุณเองมีแนวโน้มจะส่องเขาจนเบื่อซะก่อนแต่บอกไว้เลยว่าเขารู้เขารู้ว่าคุณส่องกับคำถามนี้ที่ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณส่องบอกเลยว่ารู้รู้แต่ทำเป็นไม่รู้กวนปะล่ะ <laughs> อย่าไป หงุดหงิดกับเขานะเออมันเป็นสิ่งที่เขาทำได้เออเป็นสิทธิ์ที่เขาจะทำเขาทำไม่รู้ไม่ชี้เพราะเขาเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเขาไม่รู้ไม่ชี้คุณจะมีปฏิกิริยายังไงต่อไปจะส่องเขาต่อไหมหรือว่าจะเลิกล้มกลางคันเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็แล้วแต่มันต้องอาศัยเวลาพิสูจน์กันอีกยาวเนี่ยเหมือนการเดินทางเนี่ยข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรเออ ชีวิตเหมือนการเดินทาง คุณยังต้องส่องเขาอีกนาน และเมื่อถึงวันที่เหมาะสมจังหวะเหมาะสมโชคชะตานำพาถึงจุดเขาเรียกว่าถูกที่ถูกเวลา เขาจะเปิดใจรับคุณมากขึ้นโอเคนะคุณกองที่หนึ่งนะไม่ต้องใจร้อนนะไม่ต้องยึดติดตัวบุคคลไม่ต้องปักใจกับใครคนใดคนหนึ่งคนมีเป็นล้านอยากส่องคนนี้ส่องให้เต็มที่ไปเลยเออแล้วถ้าว่างก็ไปส่องคนอื่นด้วย <laughs> อ่าล้อเล่นล้อเล่นแต่ถ้าทำจริงก็ไม่เป็นไรสิทธิ์ของเราถ้าเราไม่มีพันธะไม่มีภาระไม่ได้ผูกมัดกับใครเราจะดูกี่คนก็ได้เออแต่ถ้ามีแฟนค่อยคบแฟนคนเดียวก็ว่ากันไปตามสเต็ปได้ประมาณนี้นะสบายๆครับเขารู้ไหมว่าคุณส่องเขารู้แต่ทำเป็นไม่รู้ก็ส่องไปเงียบๆตามปกติไม่ต้องซีเรียสครับคุณกองที่หนึ่งโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขารู้ไหมว่าคุณส่องอ่าเขารู้ไหมว่าคุณส่องเขาคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้า โอ้จอมโปรเจกต์หรือเปล่า เด็กถือดาบอืมใครดื้อคุณดื้อหรือเปล่า คุณเอาแต่ใจตัวเองเปล่า The Tower ไม่ต้องกลัว Tower Tower ในบริบทนี้คืออะไรเดี๋ยวมาขยายความกันห้าถ้วย มีคนหงอยมีคนหงอยอ่าคุณหรือเปล่าคุณหรือเปล่า เก้าไม้เท้าเฮ้ยอย่าเพิ่งถอดใจ ยังไม่ต้องรีบถอดใจใจเย็นๆ คุณกองที่สองมาขยายความกันกับหัวข้อนี้พลังงานรวมไพ่กองนี้เขารู้ไหมว่าคุณส่องบอกเลยว่า เขาไม่ค่อยสนใจเลยว่าใครจะส่องหรือไม่ส่องเอาตรงๆนะอย่าโกรธกันนะนี่ผมทายตามพลังงานหน้าไพ่นะอ่าถ้ารู้สึกไม่ตรงเปลี่ยนกองได้เลยหรือจะดูเพลินๆก็ได้ เขามีอะไรมากมายให้ทำเออ ที่ผมพูดตอนแรกไงว่าเขาเป็นจอมโปรเจกต์หรือเปล่าเออมีภาระมีความรับผิดชอบมากมาย แล้วคุณเองก็เหมือนอยากจะให้เขาเรียกอะไรอะอยากให้เขามองคุณเป็นคนสำคัญคุณอยากเข้าหาเขาแต่คุณก็มี <laughs> คุณก็มีดาบป้องกันตัวเออ อันนี้ ทีละอย่าง คนอื่นเข้าหาคุณยากคุณรู้จักป้องกันตัวคุณวางตัวดีแต่คุณอยากเข้าหาเขาแล้วเขาก็ดันไม่มีเวลาให้คุณอ่าคุณส่องเขาคุณส่องเขา แต่เขาก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะส่องเขาไม่งงนะ เขาพอจะรู้แหละว่ามีคนส่องเขาอยู่เพียงแต่ว่ากิจกรรมเขาเยอะ และ Tower นี่คือสื่อที่ผมบอกว่าไม่ต้องกลัว Tower Tower นี่คือภาระอันใหญ่หลวงและอ่าเร่งด่วนประมาณนี้ Tower แปลได้หลายอย่างในบริบทนี้ผมขอตีความ Tower ว่าคือภาระที่ใหญ่หนักและเร่งด่วนเออที่เขากำลังรับมืออยู่ตอนนี้หรือถ้าเป็นพลังงานกลับกันจะเป็นพลังงานฝั่งคุณก็ได้อาจจะต่างคนต่างยุ่งก็ได้นะจึงทำได้แค่ส่องกันอยู่ ส่องไปก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกดีอะไรขึ้นมาอ่านี่คืออารมณ์ของคุณตอนนี้ บ่อยครั้งที่คุณท้อแท้ในใจเออ เขาไม่เห็นมีปฏิกิริยาอะไรตอบสนองมาเลยก็แง่ล่ะเขามัวแต่ทำอย่างอื่นอยู่ไม่ต้องน้อยใจถ้ายังไม่ได้คบหากันให้ระลึกไว้สั้นๆง่ายๆว่าอย่าเพิ่งคาดหวังนะถ้ายังไม่มีสถานะถ้าคบหากันแล้วแล้วเขาไม่ได้สนใจอันนี้ก็อย่าน้อยใจให้เข้าใจเขาว่าทุกคนต่างมีภาระเออบางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเราเขารู้ไหมว่าคุณส่องลึกๆแล้วก็รู้แหละแต่ไม่ได้สนใจเท่านั้นเองคุณอาจจะท้อใจง่ายอาจจะถอดใจหรือเปล่าก็ค่อยว่ากันไม่เป็นไรอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับแต่หน้าไพ่กองนี้แนะนำได้แค่ว่า ถ้ารักที่จะส่องก็ส่องไว้เหอะถ้าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะเออ เขาไม่ได้ถือสาไม่ได้คิดมากอะไรหรอกเออใครอยากส่องก็ส่องใครอยากดูก็ดูไปกับคำถามนี้เขารู้ว่าคุณส่องไหมบอกได้เลยว่ารู้แต่ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะไม่งงนะรู้แต่ไม่ค่อยได้ใส่ใจต่างคนต่างใช้ชีวิตไป ถ้าคุณยังยึดมั่นในตัวเขาคุณจะเครียดเองแต่ถ้าคุณปล่อยวางได้ส่องเพลินๆเพื่อดูว่าเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้ชีวิตคุณจะสบายขึ้นเออคนมีเป็นล้านผมย้ำเสมอในเรื่องหัวข้อความรักนะครับไม่ต้องไปยึดติดปักใจกับคนคนเดียวไม่ต้องยึดติดกับคนนี้ช่วงนี้เล็งคนนี้ก็ดูไปถ้ามันดีก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนคนใหม่ได้คนนี้ก็เป็นเพื่อนกันไปได้ไม่เสียหายอะไรคนมีเป็นล้านผมย้ำเสมอกับเรื่องความรักนะครับอย่ายึดติดตัวบุคคล คุณสามารถส่องเขาได้ตามปกติสามารถอยากรู้อยากเห็นชีวิตเขาได้แต่อย่าไปปักใจเกินไปว่าเขาจะต้องตอบสนองอะไรมาเออ ถ้าทำได้แบบนี้คุณจะสบายใจนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อเขารู้ไหมว่าเราส่องเขารู้ไหมว่าคุณส่องเขาคุณได้ไพ่ราชาดาบ คุณเล็งใครไว้เนี่ย The Star อุ้ยคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าหรือคนเด่นคนดังในสังคมเออ Chariot เขาเป็นคนปรูดปราดปราดเปรียวว่องไวทำอะไรเยอะแยะอ่า Hangman ต้องใช้เวลานานเลยแหละเออสามดาบอืมระวังอะไรเดี๋ยวขยายความกัน ไม่ต้องกลัวดาบอืมคุณกองที่สาม เขารู้ไหมว่าคุณส่องบอกเลยว่าเขารู้ แล้วก็รู้ดีด้วยว่ามีคนมากมายส่องเขาเพราะเขาเป็นคนในสปอตไลท์เป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงในสังคมในแวดวงของเขาเป็นคนที่ใครๆก็รู้จักเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะคนแวดล้อมเยอะเออและเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองสูงด้วยเขารู้ดีว่ามีคนมากมายส่องเขาและอาจจะรวมถึงคุณด้วยนี่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่แปลกใจเลยที่ว่าคุณจะส่องเขาหรือไม่ก็แล้วแต่กับคำถามนี้ที่เน้นย้ำว่าเขารู้ไหมว่าคุณส่องคุณบอกเลยว่ารู้ แต่เขาเคยชินซะแล้วด้วยความที่เป็นที่จับตามองอ่ามีคนสนใจเยอะและเขาเองก็มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะไปหมดอ่าเป็นที่จับตามองเป็นที่สนใจอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะ เขามุ่งโฟกัสไปที่กิจกรรมของเขาไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วยิ่งเขาขยับตัวมากเท่าไหร่ยิ่งเขาเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นจุดสนใจมากเท่านั้นนี่เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันคล้ายๆเหมือนดวงดาราเลยนะเออถ้าไม่ใช่ดาราก็เรียกว่าต้องเป็นคนที่เป็นที่นับหน้าถือตาเป็นที่รู้จักในแวดวงของเขาแหละไม่ว่าเขาจะอยู่ในแวดวงอะไรก็แล้วแต่คนรู้จักเยอะคนจับตามองเยอะอาจจะมีคนอยากได้เยอะด้วยนี่ถึงบอกว่าสามดาบมาเตือนว่าอย่าคิดมากเกินไปอย่าคิดไกลเกินไปเออ ถ้าส่องแล้วไปเห็นอะไรบาดตาบาดใจเข้าก็ต้องทำใจนะเพราะเขาค่อนข้างเป็นคนของประชาชนเอออาจจะเพื่อนเยอะน้องเยอะแวดล้อมไปด้วยคน สวยๆหล่อๆเยอะหรือใครก็แล้วแต่ที่คุณมองแล้วว่าเฮ้ยคุณจะสู้คนอื่นได้ไหมเนี่ยคุณไม่ต้องไปคิดไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะเออคุณอยากส่องเขาเพื่อความสุขสบายใจก็ขอให้มองว่า อ่าส่องเขาเพื่อดูชีวิตเขาเออติดตามชีวิตเขาสบายดีไหมอะไรแบบนี้พออย่าไปคาดหวังอะไรมากเพราะความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์นี้ยังต้องใช้เวลานะครับมันไม่ใช่จะสมหวังกันง่ายๆถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณส่องบอกเลยว่ารู้รู้แน่นอนเพราะคนส่องเขาเยอะเขามองเรื่องการถูกส่องเป็นเรื่องปกติเขาไม่ได้ค่อยได้แคร์อะไรแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับการถูกส่องค่อนข้างใช้ชีวิตเป็นอะไรบุคคลสาธารณะด้วยซ้ำไปเออ คำเตือนเดียวกับกองนี้คือ อย่าหวาดหวั่นหวั่นไหวอย่าทิ่มแทงใจตัวเองและอย่าเสียใจถ้าส่องแล้วไปเจออะไรบาดตาบาดใจเข้าเช่นเขาอาจจะมีคนควงอยู่แล้วมีคนคุยอยู่แล้วหรือเป็นคนมีเสน่ห์มีคนแวดล้อมเยอะอย่าไปหึงหวงโดยเด็ดขาดเพราะตราบใดที่คุณกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันเออ แต่ถ้าคุณกับเขาคบหากันแล้ว แล้วคุณไปส่องเขา คุณก็อย่าไปหึงหวงอะไรนะ ขออนุญาตใช้คำว่าอย่างงี่เง่านะ นี่ไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่านะ เตือนด้วยความหวังดีนะ มันใช้คำอื่นไม่ได้ เพราะมันจะไม่เห็นภาพ อย่างงี่เง่า ถ้าคุณมีแฟนเป็นคนฮอตเป็นคนป๊อปเนี่ยนะ ผู้คนห้อมล้อมเขาเยอะ ตราบใดที่เขายังดีกับคุณนะ เขายังสม่ำเสมอกับคุณ คนจะแวดล้อมเยอะเขาแค่ไหน คุณอย่าทิ่มแทงใจตัวเอง อย่าหึงหวงไม่เข้าท่า อันนี้ขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะย้ำนะ เตือนจากไพ่สามดาบเนี่ยเพราะมันมีแนวโน้มที่พอคุณไปส่องเขาแล้วคุณจะเก็บมาเครียดเองทิ่มแทงใจตัวเองประมาณนี้ ถ้าคุณไม่ใช่แฟนกันไม่ใช่คู่รักส่องเฉยๆก็ขอให้ส่องอย่างมีสติเออเขาจะทำอะไรเรื่องของเขานะรับรู้เฉยๆพอ แต่ถ้าคนที่พูดถึงถามถึงนี่คือคนที่คบหาดูใจกันอยู่ หรือแม้กระทั่งแฟนคุณ แล้วคุณกำลังส่องเขาว่าเขาแอบนอกลู่นอกทางไหมบอกได้เลยว่า อย่าไปคิดมาก ใจกว้างๆเขาไว้ เออ สังคมเขากว้าง คนรู้จักเขาเยอะ คนมองเขาเยอะ คนจับตามองเขาเยอะ อย่าทิ่มแทงใจตัวเอง อย่าให้เกิดปัญหาจากความหึงหวง เออ เพราะเขายังไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะ ขอให้เชื่อใจกันมากๆ ประมาณนี้คุณกองที่สามเขารู้ไหมว่าคุณส่องเขาบอกเลยว่ารู้ครับรู้ เขารู้ดีว่าคนส่องเขาเยอะรวมถึงคุณด้วยครับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ ครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะ ก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะ ดวงใครก็ดวงใครนะ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะ ส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับ ท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับ มีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเค แล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับ เพื่อรับข่าวสารอื่นๆ การดูดวงแบบอื่นๆ ที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆ ที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ